สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ภาษาพาที บทที่ 8 ภูมิใจภาษาไทยของเรา ครูผู้สอน ครูวีรยุทธ อัครผลครับ บทที่ 8 ภูมิใจภาษาไทยของเรา บทนี้ชี้คุณค่า เรื่องภาษาน่าภูมิใจ เรามีภาษาใช้คู่ชาติไทยมาเนิ่นนาน พ้องรูปและพ้องเสียง อีกสำเนียงคำพื้นบ้าน บางคำก็งดอ่าน แม้เห็นเรียงเคียงกันมา มาดูเนื้อหาบทที่ 8 ภูมิใจภาษาไทยของเรากันครับ รัฐบาลประกาศให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนของน้ำผึ้งมีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติเหมือนเช่นทุกปี เช่น การโต้วาที การประกวดแต่งเรียงความ และคำประพันธ์ การทายปัญหาคำศัพท์จากพจนานุกรม การแข่งขันอ่านออกเสียง การจัดป้ายนิเทศแสดงผลงานของนักเรียน เด็กๆ มาช่วยกันเตรียมงานล่วงหน้าในวันหยุด น้ำผึ้งและเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งรับหน้าที่จัดป้ายนิเทศ พากันมาแต่เช้า เอ๊ะ ป่านนี้ทำไมตู่ไม่มาสักที เห็นว่าจะไปซื้อไส้กรอกปิ้ง แล้วหายไปเลย มาโน่นแล้ว เป็นอะไรตู่หน้ามุ่ยเลย แล้วไส้กรอกล่ะ ตู่ชูไส้กรอกให้เพื่อนดู พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ดูสิ เราบอกแม่ค้าว่าเอาไส้กรอกไม่ไหม้ 6 ไม้ แต่แม่ค้าเอาไส้กรอกไม่ไหม้มาให้เราทั้งนั้นเลย ขอเปลี่ยนก็ไม่ยอม แม่ค้าบอกว่าก็เราสั่งอย่างนี้ ก็ต้องเอาอย่างนี้ไป เพื่อนๆงงไปชั่วครู่ แต่แล้วก็หัวเราะกันจนแทบกลิ้ง ไม่ไหม้กับไม่ไหม้เสียงเดียวกันนี่นา ขณะที่เด็กๆกำลังตัดตัวอักษรเตรียมจัดป้าย เสียงใครคนหนึ่งบ่นดังๆ สระโอหายไปไหน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เป้งได้ยินแว่วๆ รีบหันมาตอบทันที โอไปตักน้ำที่สระ จบคำของเป้ง เพื่อนๆหัวเราะกันตัวงออีก สระโอจะเดินไปสระน้ำได้อย่างไรเป้ง เราถามหาตัวสระ ไม่ได้ถามหา นายโอ ถึงวันงาน โรงเรียนจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อให้นักเรียนร่วมกิจกรรมตามความสนใจ แก้วตาสนใจการแต่งเรื่อง จึงเดินไปดูป้ายที่จัดแสดงผลงาน มีเรื่องหนึ่งที่แก้วตาชอบ คือเรื่องคุณย่าของฉัน ผู้เขียนนำคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกันมาแต่งเรื่องได้อย่างน่าสนุก เนื้อเรื่องคุณย่าของฉัน คุณย่าของฉัน คุณย่าเกิดวันพุธ ท่านชอบไปวัดทุกวันศุกร์ เอาดอกพุดสีขาวกลิ่นหอมไปบูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ คุณย่าบอกว่ามีความสุขที่ได้ทำอย่างนั้น ถ้าตรงกับวันพระจะมีการแสดงพระธรรมเทศนา คุณย่าบอกว่าได้ฟังทีไรเหมือนได้รับรางวัล เพราะพระธรรมจะช่วยให้มีปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คุณย่าจะถ่ายทอดความรู้นี้ให้แก่ลูกหลานด้วย พอกลับจากวัด คุณย่าบอกพ่อว่าวันเสาร์นี้ถ้ามีเวลาว่างให้ช่วยตัดหญ้าบริเวณเสาไฟฟ้า ใกล้ต้นหว้าที่ท่าน้ำหน้าบ้านด้วย มันรกมากไม่น่าดู คุณย่าสงสัยว่าบริเวณนั้นนอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษแล้ว ยังอาจเป็นที่หลบซ่อนของคนเกเรไม่ซื่อสัตย์และติดยาเสพติดอีกด้วย ทุกคนมีคุณค่าไม่ควรเป็นข้าของยาเสพติด เพราะมันจะฆ่าเราในภายหลัง ตู่กับโอมีความแม่นยำเรื่องการอ่านออกเสียง ไม่ว่าจะเป็นคำควบกล้ำและคำที่มี ลอเรือ ลอลิง ทั้งสองคนนี้จะได้รับคำชมอยู่เสมอ ดังนั้นตู่กับโอจึงสนใจสมัครแข่งขันอ่านออกเสียง ตู่ได้ใบอ่านดังนี้ ปักเป้าว่าวลอยคว้าง ดูเบื้องล่างปลาปักกะเป้า ดุมรถเรียกว่าเพลา ช่างเงียบเหงาเพลาเย็น กะรีตามควานไป กรีกุ้งใหญ่แหลมแลเห็น พลีชีพเกียรติสูงเด่น พลีกรรมนำสุขใจ โอได้ใบอ่านดังนี้ ใต้ต้นสะเหลาใกล้เสลาก้อนใหญ่ มีเด็กๆมากมาย แห่แหนมาแข่งขันควานหาจอกทองคำที่อยู่ในบ่อน้ำ ซึ่งมีจอกแหนเต็มไปหมด ผลปรากฏว่าทั้งตู่และโอได้รับรางวัลทั้งคู่ มีนักเรียนหลายคนที่มาสมัครอ่านแต่ไม่ผ่านเกณฑ์ ต่างมารุมซักถามทั้งคู่ว่าอ่านอย่างไร เพราะมีบางคำที่สะกดเหมือนกัน ตู่และโอจึงบอกวิธีสังเกตความข้างเคียงและฝึกอ่านในใจก่อนที่จะอ่านออกเสียงคำนั้น เด็กๆได้ฟังก็พอใจ เด็กๆพูดกันว่ากิจกรรมภาษาไทยนี้สนุกดี ไม่น่าจะมีเฉพาะวันภาษาไทยแห่งชาติเท่านั้น น่าจะมีทุกวัน เพราะภาษาไทยเป็นภาษาของเรา เป็นศักดิ์ศรีของชาติที่คนไทยทุกคนควรภูมิใจ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ คำพ้อง เรามาอ่านและสังเกตคำพ้องเสียงกันครับ จะสังเกตได้ว่าคำสองคำออกเสียงเหมือนกัน แต่รูปคำศัพท์เขียนไม่เหมือนกันครับ คำว่าสุขกับคำว่าสุข คุณย่ากินมะม่วงสุกอย่างมีความสุข ทุกข์ ทุกข์ คนเราทุกคนล้วนแต่พบกับความทุกข์มาแล้ว คั่น คั่น ฉันเก็บที่คั่นหนังสือได้ที่ขั้นบันได เยาว์ เยาว์ เด็กวัยเยาว์ควรซื้อของราคาเยาว์ พัน พัน ในสวนมีพันธุ์ไม้นานาพันธุ์ สรร สรร ครูเลือกสรรผลงานสร้างสรรค์ของนักเรียนเพื่อส่งเข้าประกวด โจทก์ โจทก์ ผู้คนโจทก์กันว่าโจทก์ฟ้องจำเลยผิดตัว หน้า หน้า เราควรร่วมมือกันตกแต่งหน้าบ้านให้น่ามอง ต่อไปเราจะมาอ่านและสังเกตคำพ้องรูปครับ จะสังเกตได้ว่าคำพ้องรูปจะเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันครับ กรี หมายถึงกรีของกุ้ง เป็นกระดูกส่วนหัวที่ยาวและแหลมมาก กะลี มีกะลีโขงใหญ่ในไพกว้าง กะลีแปลว่าช้างมักใช้ในคำประพันธ์ครับ คำที่มีตัวอักษรไม่ออกเสียง มาดูกันครับ ให้นักเรียนอ่านคำและสังเกตคำบางคำที่ไม่มีตัวอักษรไม่ออกเสียง มาดูตัวอย่างครับ ไม่ออกเสียงตัวทอธง ตัวรอเรือ หรือตัวหอหีบ เช่น พุธ จะสังเกตได้ว่าจะไม่ออกเสียงตัวทอธงนะครับ ปรารถนา สามารถ เกษตร ฉัตร บุตร มิตร สมัคร สมุด พราหมณ์ เป็นไงบ้างครับ จะสังเกตได้ว่าจะไม่ออกเสียงตัวทอธง ตัวรอเรือ และตัวหอหีบนะครับ ต่อไปไม่ออกเสียงสระอิ หรือสระอุ เช่น ชาติ จะไม่อ่านว่าชาตินะครับ ญาติ จะไม่อ่านว่ายาตินะครับ พยาธิ จะไม่อ่านว่าพยาธินะครับ ภูมิใจ เราจะไม่อ่านว่าภูมิใจ เมน เราจะไม่อ่านว่าเมรุนะครับ และเหตุ เราจะไม่อ่านว่าเหตุนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของภาษาถิ่น นักเรียนจะสังเกตได้ว่า คนแต่ละภาคหรือท้องถิ่นของประเทศไทย จะมีภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเป็นการเฉพาะ แบ่งได้กว้างๆเป็น 4 ถิ่น คือภาษาไทยถิ่นเหนือ ภาษาไทยถิ่นอีสาน ภาษาไทยถิ่นกลาง และภาษาไทยถิ่นใต้ นิยมเรียกสั้นๆว่าภาษาเหนือ ภาษาอีสาน ภาษากลาง และภาษาใต้ครับ นักเรียนเคยได้ยินภาษาไหนกันบ้างครับ จะสังเกตได้ว่าคำภาษาไทยถิ่นบางคำอาจใช้คำเดียวกับคำภาษากลาง บางคำอาจต่างเฉพาะสำเนียง เช่นคำว่าพ่อ ภาษาเหนือพูดว่า ป้อ บางคำอาจใช้คำต่างกัน เช่นคำว่าพูด ภาษาเหนือเรียกว่า อู้ ภาษาอีสานเรียกว่าเว้า ภาษาใต้เรียกว่าแหลง คำบางคำแม้เป็นภาษาถิ่นด้วยกัน หากต่างจังหวัดกันก็ใช้เสียงต่างกัน เช่นคำว่าพี่สาว เชียงใหม่เรียกว่าปี้ แพร่เรียกว่าไย้หรือเย้ย น่านเรียกว่าเอ้ยหรือปี้เอ้ย คนไทยเราควรใช้ภาษากลางให้ถูกต้องชัดเจน ถ้าอยู่ในท้องถิ่นใดก็ควรพูดภาษาถิ่นนั้นๆด้วยความภูมิใจนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน สำหรับตัวนักเรียนเองเคยได้ยินภาษาถิ่นสำหรับภาคไหนกันบ้างครับ และอย่าลืมหมั่นทบทวนและฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ